สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพบกันหน้าบูด Channel มื้อนี้สิมาพากินข้าวยุคกักโตยุคโควิด กักโตอยู่เฮือนปลาทูเค็มสองโตเด้อจ้ะแซ่บแซ่บซื้อมาจากตลาดตัวสิบห้าบาทเช้าเที่ยงแลงก็กินปลาทูเค็ม อิ่มคือกันจ้ะพี่น้องวังในแม่ก็อยากนำช่วงนี้ขายของก็เงียบเงียบพี่น้องเอ้ยขายได้มื้อละสองสามร้อยแต่ก่อนได้มื้อละร้อย ขายดีหลายจนได้กินปลาเค็ม อันฝากร้านในเด้อจ้าส้มตำหน้าบูด มือบางมือก็มีทะเลบางมือก็ไม่มีทะเลแหละแต่อารมณ์แม่ค่ะมือมีทุนมือไม่มีทุนตอนนี้มีก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นบะหมี่แห้งไก่ตุ๋นข้าวเปียกไก่ตุ๋นข้าวเปียกโครงไก่ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายขายได้มือละสี่ถุงห้าถุง ขายดีคือหยังนี่ ตำกับมีตำธรรมดาจ้ามีตำหน้าบูดเอาบูดหรือบ่บูด คันบูดแล้วกินเข้าไปก็สิบูดขึ้นหน้าแม่ค้าเด้อจ้าเด้อ มันเด้อพี่น้องนี่แซ่บแท้ ปลาทูเค็มตัวสิบห้าบาทตำแต่มื้อเช้ายังบ่เบิดอยู่ค่ะแต่ฮอดมื่นพุ่นนี่นี่ อันร้านนั้นเปิด เก้าโมงสิบโมงเด้อค่ะแม่ค้าตื่นสายปิดกับประมาณห้าโมงกว่าหกโมงพาผัวไปสอนพิเศษ แมวก็อยากนำมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยแมวอยากปลาทูเค็มเอาจ้ามาแซ่บน้ำกันจ้านี่ต้วยคำใหญ่ๆอย่าเว้าหลาย บ่มีหยังหลายดอกนี่ต้วยแซ่บ บักพริกน้ำเนี่ย อืมแซ่บแน่ให้บ่แม่ก็ขอกินแน่ <laughs> ฝากช่องหน้าบูด Channel ในเด้อจ้าเด้อ อันซ้ำนี่แหละจ้าสวัสดีจ้า <laughs>